โดนสักทีดิ โดนดิ ไอ้ห่าเอ้ยตื้ออยู่ตั้งนาน เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาแต่เช้าแล้วมาตีตรงนี้ก่อน ทำงานตื่นสายอะ ตกปลาตื่นแต่มืดอะ
อยู่ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ตีได้ง่ายกว่า
นะเอ้ย เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว เอ้ารอบใครนะ เอาล่ะ
อยู่ตรงนั้นที่อ้อม
อ๋อต้องยืนตรงนี้
ผมไปดูแล้วปลาโอ้ขึ้น
โอ้รถผมอยู่ฝั่งนู้นว่ะ
มันก็เดินไปนู่นอ่ะ ขี่ไปนี่ก็ได้นะ
นะ
เราอยู่อ้อม
นั่นไงนั่นไง อุ้ยอะไรวะ ไอ้เหี้ยเอ้ยกัด
ตัวนี้
มันกัดสองทีเมื่อกี้เนี่ย
นี่มัน อย่างงี้ไหม
กัดเมื่อกี้มันกัดสองทีนะ กัดทิ้งไม่โดนแล้วกัดอีกทีนึงก็นึกว่าโดนไม่โดนอีกตาบอดตาถ่วงเลยหามเลย อู้
เนี่ยยอดนี่ออกเลยข้างหน้านะ ว่าหมายสวย
ไอตัวนั้นอะผมเห็นเดินมาเห็นมันขยับอยู่ แต่ผมยังไม่ตีมัน มาเห็นไอตัวนี้ก่อนเนี่ยนี่เนี่ย อ๋ออีกแล้วว่ะ โอ้เต็มคาราเบลอีกแล้ว
ข้างหน้า
โอ้ ผมไม่ได้ตีแล้วแหละ ดูดิ
ง่ายอยู่มั้ง
ฮะ โอ้เมื่อกี้ผม พักหนึ่งอะอย่างนี้เลย <laughs> เดี๋ยวนะ ขอเวลาสักครู่
Okay.
โอ้ ลืมดูข้างหลัง ฟูรอบสอง
มันปรับเปกันนะ
ครับ
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
เอาไม้เขี่ยพกมีดมาด้วย
นะ
พกมีดมาด้วยต้องให้เห็ดไม้หนึ่งแดงเขี่ย
นะให้
เนี่ย
เอาโดนอย่างเงี้ย ไอตัวนั้นน่ะใหญ่มากเลยที่หลุด สองแต้มเลยนะตรงนู้นน่ะ เปลี่ยนสีก่อน ต้องเปลี่ยน action มัน อันนี้ใบเคาะลองเอาใบเดี่ยวลงดูมั้ง เข้าไป อุ้ย โดนสักทีดิโดนดิ ไอ้ห่าเอ้ยตื้ออยู่ตั้งนาน <laughs> โอ้ยนึกว่าจะตัวใหญ่โถตัวแค่นี้ แหม เอาเป็นแต้มใสสวยอยู่ โอ้โห ตัวแค่นี้กัดอย่างนั้นนะ โอ้โหเปลี่ยนสีได้เรื่องเลย เอาละกูนอนหลับแล้วกูรู้แล้วตัวแค่ไหน ไป เดี๋ยวโชว์กล้องก่อน มาแล้วครับ ตื้ออยู่ตั้งนานนะสายก็ฟู่โอ้โห กว่าจะกัดตอนแรกใช้สีขาวนะแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีส้มนะแล้วก็เป็นใบเดี่ยวนะครับ ตอนแรกเป็นใบเคาะนะ กัดผิดกัด อยู่นั่นแหละโอ้โห มาแล้วครับผม ก่อนมืดนะโอ้นอนหลับแล้วคืนนี้ สุดยอดมากครับผม ไปกลับบ้านครับพอตัวเดียวพอครับวันนี้ <laughs> โอ้มืดเลยนะฮะเนี่ย ไปครับ เดี๋ยวต้องมาซ้ำอีกนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมต้องมาซ้ำ พรุ่งนี้วันหยุดงานนะพรุ่งนี้จะมาแต่เช้านะครับผม ก็ นะตอนเช้านะ เดี๋ยวตอนเช้าต้องมาอีกรอบนึงครับตอนเช้า เพราะว่าพรุ่งนี้วันหยุดงานนะ สำหรับวันนี้นี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมชื่นชอบไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เอกด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ไป หนึ่งแต้มสวยๆ